สวัสดีครับทุกคน บรรยากาศยามเช้าเนาะทุกคน พอดีว่าวันนี้มีเนื้อมาส่งทุกคน สิมาหั่นตับก่อน เป็นตับเนื้อ มาเป็นก้อนใหญ่ๆเลย ก้อนนี้ก็ 2 โลทุกคน ตับสดๆงามๆเลยเนาะ ตับเนื้อสดแฮงทุกคน สิหั่นไว้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวทุกคน ตับเนื้อสดๆเลย ผู้ใดอยากกินตับสดๆจังซี่มาได้ทุกคน อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนายสำเร็จเนาะ เบิ่งกว่าตับงามๆสดๆเลยทุกคน เพิ่งฆ่ามาเช้านี้เลย ร้านเฮาสิอยู่นครปฐม อยู่ใกล้กับแมคโครนครปฐม ห่างจากแมคโครประมาณ 300 เมตร ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนายสำเร็จ สิอยู่ติดถนนใหญ่เลย ถ้ามาฮอดแมคโครก็ชิดซ้ายไว้เลย มาฮอดก็สิเห็นป้ายใหญ่ๆเลย ป้ายก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนายสำเร็จ สิมาหั่นตับเนื้อก่อนทุกคน ตับเนื้อสดๆใหม่ๆเลยเนาะ เพิ่งมาส่งให้มาเช้านี้เลย หั่นเตรียมรอลูกค้า หั่นไว้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะทุกคน ตับเนื้อๆ ลูกค้ามาก็จะได้กินตับสดๆใหม่ๆเลย ตับสดใหม่จังซี่มันสิบ่มีกลิ่นคาวเนาะทุกคน เพราะว่าร้านเฮาใช้แต่ของสดๆใหม่ๆ ตับก็เพิ่งส่งมาให้มาเช้านี้เลย ส่งตรงมาจากโรงเชือดเลยเนาะทุกคน ตับงามแฮง สดๆใหม่ๆเลย ผู้ใดที่มักกินดิบนี่เฮ็ดซอยจุ๊คือสิคัก แต่เฮาบ่ค่อยกินเท่าใดเนาะ ก็เลยบ่กล้ากิน ถ้าเป็นเนื้อสิกินอยู่ทุกคน แต่ตับบ่ค่อยกล้าเท่าใด ถ้าคนเขามักก็คือสิแซ่บแล้ว ตับสดๆใหม่ๆเลย กับแจ่วขมๆเนาะทุกคน ร้านเฮาก็มีลวกจิ้ม ถ้าลูกค้าอยากกินตับลวกก็ได้ สั่งได้ทุกคน ตับสดๆใหม่ๆเลย ลวกจิ้มก็มี แจ่วก็จะมีทั้งแจ่วขมแจ่วส้มเนาะ สั่งได้เลย เบิ่งสีจากตับก็ได้ทุกคนว่าสดบ่สด ตับงามปานนี้บ่มีกลิ่นคาวแน่นอน ลูกค้ากินเข้าไปก็หวานในปากเลยแล้ว ตับสดๆใหม่ๆ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนายสำเร็จ แวะมาลองมาชิมได้ ร้านอยู่ใกล้กับแมคโครนครปฐม ห่างจากแมคโครประมาณ 300 เมตร ร้านสิอยู่ติดถนนใหญ่เลย